สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเที่ยวสวนสัตว์ที่อยุธยากันนะคะ
ไปแล้วค่ะ วันนี้เรามาที่ Sriayuthaya Lion Park นะคะ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่นี่ก็มีสิงโต นะคะ สิงโตขาวให้ลูกสิงโตขาวให้เราไปถ่ายรูปได้ด้วยนะ ตามพี่เชอร์ไปเลย แล้วไปเลยค่ะ ชินชินลงเลยลูก น้องชินชินไปดูต่อกับพี่เชอร์แล้ว ว้าวตัวเต่า ไหนชินชินเต่าอยู่ไหน เต่าอยู่ไหนคะ คะ ป๊าป๊าพาไปซื้ออาหารเร็ว นี่เรามาดูเต่ากันก่อนนะคะ น้องชินชินตัวอะไรครับลูก ตัวอะไรคะ ไปยืนดูเต่าเดี๋ยวป๊าซื้ออาหารมาให้ อะไรนะครับ ตัวอะไรลูก เต่า ว้าวตัวนี้นะคะ แต่มันหันมามองเราด้วยแหละ พี่เชอหันมายิ้มหน่อย พาเพื่อนๆไปดูม้าลายหน่อยค่ะพี่เชอร์บาย พี่เชอร์มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
คุณแม่ค่ะ
ค่ะนี่เดี๋ยวแม่พาไปดูยีราฟนี่ไงคะ มันมาหาพี่เชอแล้วลูกคุยกับมันหน่อยแล้ว พี่เชอนี่มันมาหาพี่เชออีกแล้วอะลูก ยีราฟนะคะ มียีราฟ4ตัวออกมากินอาหารวันนี้ เดี๋ยวป๊าป๊ากำลังไปซื้อนี่ไงมาแล้วมาแล้วลูก ป๊าป๊าซื้อแครอทมาให้ยีราฟแล้ว เรียกมันมาหน่อยเร็วเรียกมันมา มันเห็นหรือยังลูก นี่ไงนี่ไงเรียกกันมาให้ป๊าป๊าเรียกมาก็หยุดอยู่ ป๊าป๊าเนี่ยเรียกมันมาป้อนมันมา พี่เชอหันมาหรือยังลูก กำลังจะมาแล้วกำลังจะมาแล้วพี่เชอตัวนี้มาแล้วเอาให้เลยลูก อ้ำมั่งอ้ำมั่งอ้ำกับพี่เชอบ้าง พี่เชอยื่นเลยค่ะยื่นเลยค่ะ พี่เชอตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้ว ตัวนี้มาแล้วนี่ตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้ตัวนี้ อีกแล้วอีก พี่เชอเอาให้อีกลูกพี่เชอเอาให้อีก
แล้วเราก็จะมาดูการแสดงช้างนะคะ โชว์ช้างของที่นี่ค่ะ
ไอจับเลยลูกไปกับป๊าป๊าเลยค่ะ หนึ่งยื่นให้ยื่นให้เลย ยื่นเข้าไปลูก นี่ไงนี่ไงลูก อันนี้อันนี้อันเล็กเอาอันเล็กเลยกับนี้อันนี้ เค อันชินอันชิน พี่เชออีกลูก
ท่านใดนะครับสนใจอยากจะได้ภาพวาดของน้องช้างนะครับติดต่อได้นะครับ ภาพละ300 บาทท่านผู้ชม เป็นหนึ่งไว้ในโมเดลนะฮะเป็นสิริมงคลกับครอบครัว
เอาให้ตัวใหญ่บ้างลูกเอาให้ตัวใหญ่บ้างตัวใหญ่มาแล้ว มามา
ถ่ายรูปนะท่านผู้ชมท่านในชนะหน้าประตูนะวันนี้ติดต่อครับจองตั๋วบัตรเลยนะครับเราเสียงตบดังๆนะเลยนะครับให้พบกับคุณฉลุยนะครับหรือว่าพี่หลุยนะฮะ ตั๋วใบนี้นะครับ นำไปแลกเอาลูกของท่านนะครับที่บ้านแม่ป่าขากลับไม่ต้อง
เราจะมาให้อาหารจระเข้กันแล้วนะคะ พี่เชอจับกับป๊าป๊า นี่นะ นี่นะ พี่เชอมาแล้ว ว้าว พี่เชอไปยืนดูใกล้ๆเร็ว ยืนดูตรงนี้ก็ได้นี่ลูก โอ้ โอ้ดูดูดู ตัวไหนจะได้กิน โอ้ <laughs> งับเอาตัวนี้ได้กินแล้วเอาไหม เอามานี่นะ เราจะมาให้อาหารกระต่ายกันต่อนะคะ นะ กินไหมตัวนี้อ่ะลูก ชินชิน ให้ตัวไหนดีคะอันนี้ไงตัวนี้มาขอแล้ว ตัวนี้ก็มาเอาผักให้มันได้ลูกเอาผักให้มันได้ ถึง นี่กำลังให้อาหารกระต่ายกันนะคะ ให้ตัวไหนดีคะลูก กระต่ายมาลุมชินชิน เยอะเลยอ่ะ <laughs> ตัวสีน้ำตาลก็มี อุ้ยตัวนี้บ้างลูกตัวสีขาวตาสีชมพูด้วยตาสีแดงๆอ่ะ ดูตามันสิ โอ้น่ารักมากเลยชินชินจับนะ <laughs> วิ่งมาหาเราเยอะแล้วลูก ว้าวอุ้ยมันชอบชินชินหรือเปล่าเนี่ย ขอกับป๊าป๊าลูก <laughs> พี่เชอร์นี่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 มาขอกันเต็มเลยเนี่ยลูก <laughs> โอ้กระต่ายชอบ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  ให้ตัวนี้บ้าง อ๋อกินกันอร่อยเลย ยำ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  วันนี้เราจะมาดูอะไรกันคะตอนนี้ อูฐอยู่ไหนคะ ไหน ไปเดินไปดูตรงนู้นเลยใกล้ๆเลยนู่น ไปพาเพื่อนๆเดินไปดูหน่อยค่ะ ไหนนู่นนะคะ อูฐอยู่นู่น อ๋อใช่ใช่ใช่ ชอบกินผลไม้ไปถามมันใกล้ๆสิชอบกินอะไร มา แล้วมันเคี้ยวอะไรอยู่ นะ เนี่ย ว้าว
อากาศมันไม่ร้อนมันก็เลย คน
อ๋อนี่นะคะเรากำลังเดินดูกรงเสือ จะเป็นโซนกรงเสือแล้วก็สิงโต นี่ตรงนี้เป็นกรงของเจ้าไลเกอร์นะคะ เป็นลูกผสมระหว่างสิงโตและก็เสือ นี่นอนอยู่นั่นไงเห็นไหมคะ เห็นไหมนอนอยู่นั่นไง นอนหลับสบายเลย ป่ะเราไปดูทางโน้นเราไปดู สิงโตพี่เชอร์นำเพื่อนๆไปเลยค่ะ ค่ะเดินไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นกรงของ เจ้าสิงโต กรงนี้สิงโตขาวนะ3ตัวเลย ป่ะ เดินต่อไปเลยค่ะ ชินเชียนเห็นสิงโตไหมลูก สิงโตขาวเพศเมีย ถ้าสิงโตตัวผู้ชายมันจะเป็นยังไงนะพี่เชอ
ก็จะเป็น ตัว
ผมมันจะเป็นยังไงคะ ผมมันจะเป็นยังไง
มันฟูฟู
ผมมันจะฟูฟูไปเราไป นี่ไง นี่ไง ยังไงไปเล่นด้วยกันเห็นไหม ตัวนี้สิงโตตัวผู้เห็นไหม ผมมันจะฟูฟูอ่ะ
คุณแม่คะคุณแม่
แล้วไงไปเล่นกับตัวนั้นแล้วนั่นนั่นนั่น
ผู้ชายใช่ไหม
ตัวนี้ผู้ชายอ่ะลูกตัวข้างนอก ตัวข้างในเป็นผู้หญิงอ่ะนะมันจุ๊บจุ๊บกัน มันเลียหน้ากันอ่ะ <laughs>
คุณแม่ขนม
ดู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 มันอ้าปากสิ อู้อู้หล่อจังเลยโอ้โห หล่อจังเลย
รอตั้งเลย
เห็นไหมสิงโตเจ้าป่า
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ สิงโตตัวเมีย ตัวนี้ออกมานอนโชว์แล้ว นี่ไง เราอยู่ข้างนอกนะคะ เราต้องดูอยู่ห่างๆนะคะ เพราะว่าสิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อใช่ไหมลูก
ใช
มัน่กินเราได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะกินเราได้
อ๋อ กินเราได้ แต่ตอนนี้กินไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ข้างนอกกรง <laughs> ใช่ไหมลูก
ใช่